สงสารเพื่อนก็สงสาร
ไม่สงสารได้ไงอะ
น้ำค้าง ทำไมต้องทิ้งพี่ไปด้วย
ตัดอก ใจ
พี่ไปทำอะไรให้น้ำค้างโกรธ
ก็มันไม่รักมึงไงมันถึงทิ้งมึงอ่ะ
ทำไมน้ำค้างไม่คุยกับพี่ก่อน มึงกูต้องไปทำอะไรให้น้ำค้างไม่พอใจแน่เลยเพื่อน
เพ้อเจ้อมึงอ่ะเพ้อเจ้อมันไม่รักมึงหรอก
ก็มึงไม่เอาสเลดไปเลี่ยม
แต่มันเลี่ยมได้ไงไม่ใช่พระ
น้ำค้างพี่คิดถึงน้ำค้าง
ไปแช่แข็งมา
อกหักเพียงครั้ง
แล้วพี่จะอยู่ยังไงแล้วพี่ไม่มีน้ำค้าง
ยังไม่ตา ย เสียดายคนที่เคยรักกัน มันหลอกมันหลอน ซุกซ่อนอยู่ในใจฉัน
แอบมาหักเอาหำไปหั่น มาบันแล้วโบกโบยเบโอ
ทุเรศ
เข้าใจไม่ถูกเลย
ร้องเสียเพลงเขาหมดเลย ขอบคุณนะคะ
ตัวส่งมาให้เลยนะมึง
มึงเอาเวรจริงๆเพลงเขาดีๆไปแปลงเพลงเขา
อะไรอ่ะ
หั่นตรง
มึงหั่นอะไร
ฮะ
หั่นอะไร
มึง ไอ้ขอที่มันเป็นเพื่อนกูอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
มันร้อง
อย่าให้กูต้องเกลียดมึงเลย
แดงแดง เดิน
ลิเกกันนั้นเนี่ยเพ่นพ่านกันจังเลย เดินกันจังเลยไม่เมื่อยกันไง
ขอบคุณนะคะ
ดูแม่กูก็ไม่ได้
ทำไมล่ะ
แม่กูเรียบร้อยไม่ค่อยเดินกับเขาหรอก แม่ลุกมึงนะเดี๋ยวตะคริวกิน ถ้าจะแย่ทั้งไงกูเนี่ย
แม่แต่แม่เขาบอกกูแล้วว่าแม่เขาจะไม่เดิน
ทำไมอ่ะ
เพราะแม่กูขาขาด
รถเข็นเด็ก
เดินแล้วจะเข้ามายังไงแล้วเต็ม
มึงอยู่เฉยๆเลยไอ้ขอด
ก็มันร้องมา
ไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรทั้งนั้นไม่ให้กำลังใจกูแล้วยังซ้ำเติมกูอีกเหรอ
ไม่
พี่ขุนจ๋า
ไปว่ามันอ่ะ
พี่ขุนเป็นยังไงบ้าง
มีอะไรอะสมควร อ๋อ
ก็
หน้าระลื่นมาเชียวแสดงว่าได้รับข่าวดีมาสิ รู้ได้ใช่ไหม ว่าน้ำค้างมันทิ้งพี่ไป คงสะใจนะสิที่มาเนี่ยคงไม่มีอะไรมากหรอก อยากจะมาสมน้ำหน้าพี่ อยากจะมาหัวเราะเยาะใช่ไหม อ่ะเชิญเลยตามสบายทำใจไว้นะจะพูดอะไรอยากพูดอะไรพูดไปเลย
คือว่ามัน
ไม่อย่าหยุดนะพูดไปเลย ให้เต็มที่เลยพูดสิ หัวเราะเลยสิเอาเงียบทำไมล่ะ
พี่ขุน
ฟังมั่งดิ
นี่ฉันมาหาพี่ พูดดีๆกับพี่นะ
อะไรของมึง
ฟังมันนะ
คำก็ดุสองคำก็ได้ ที่ฉันมาหาพี่ในวันนี้ ฉันไม่ได้มาตื้อพี่ ฉันแค่จะมาบอกว่าตอนนี้ ยายคอยแกป่วยหนัก อาการเป็นตายเท่ากัน พี่จะไปก็ไปไม่ไปก็เรื่องของพี่
ปะขอให้ป่วย
ควร ควร สั่งก๋วยเตี๋ยวให้ชามดิควร
กูนึกว่าเรียกทำอะไรวะ
ไม่ฟังกูเลย
แม่ยายใจหาย หัวใจ ละลอย
กำลังขาดีเนาะพักนี้เดินบ่อยจังนะมึงเนี่ยพร่ำเพรื่อ
รู้ว่า แม่คล้อยนอนคราง
แน่แล้วไง
ขาดลูกสองคนแนบข้าง เหมือนปลาที่ค้างติดข่าย
ไปเพื่อน
ยังค้างกับ ขยับขยื่น หวัง จะไปเยือน แม่ยาย
กูไปได้กับลูกเขาตอนไหนวะเนี่ย
แม่คอย
ไปนี่ไป
แม่คอย
มาคอยป้า
เป็นไงบ้างนะ